สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่หนองเล็งทรายครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่ก็เป็นบริเวณคลองไส้ไกลครับ ตะกี้นะครับผมก็ได้ ทำคลิปแนะนำอัปเดตการทำสนามฟุตบอล แล้วก็หลังจากปิดคลิปแล้วผมก็อัน ปรับปรุงสนามฟุตบอลได้สักพักหนึ่งครับก็หันหมู่เจ้าบ้านเป็น สะพายซุ่มกับคลองขี่รถเครื่องไก่มาหลายคนครับผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวอยากจะมา หันวิถีชีวิตของเจ้าบ้านที่หนองเล็งซ้ายนะอำเภอแม่ใจของเขาว่า เปิ่นหาปลาด้วยวิธีตั้งซุ่มกันจะได้เพราะว่าผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของการตอดแหมาแล้วตั้งจำมาแล้วซ้อนแสะมาแล้วนะแต่ตั้งซุ่มนี่ผมไม่ได้หันเมินแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่า บรรยากาศจะเป็นจะได้นะนี่คือเป็นบรรยากาศของหนองเล็งซ้ายหลังจากที่ตะคืนนี่มีฝนพายุมานะฮะ เจ้าบ้านคิดว่าน่าจะได้สาบป่าละสาบกินนะฮะ ตอนนี้ผมหันเดินข้ามตัดนี้ นี่ฮะโอ้กำลัง หาป่ากันเลยนะเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดกันเยอะเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปด้วยเปิ้ลนะโอ้โห คงต้อง นี่ฮะลุยแล้วครับ บ่ได้เตรียมตัวมาลุยแต่จำเป็นต้องลุยครับถ้าผ่านโอกาสนี้ผมก็คงจะ บ่ได้หันแหมเมินเลยทีเดียวครับ ตะกี้ผมหันเปิ้นเดินทัดนี้มันน่าจะบะลึก วันนี้ต้องลุยหนองน้อยนะฮะ ก่อนที่จะไปเก็บเอกสารให้กรมชลเดี๋ยวผมขออนุญาตมาติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่หนองเล็งซ้ายในการหาป่าให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันสักน้อยนะฮะ วันนี้เรามาโฟกัสเรื่องของตั้งซุ่มครับ ไหนๆเปิ้นกะมาเตรียมอุปกรณ์มากัน มากันหลายคนเหมือนกันนะฮะเห็นว่ามีกลุ่มมีเปื่อนมากันหลายคน โมงตั้งซุ่มป่านี่เจ้าบ้านเปิ้นฮู้ดีครับว่าตัดใดมันมีป่าค่อนโมงที่สามารถจะ ตั้งซุ่มแล้วได้นะฮะ บางคนนี่ถ้าเปิ้นฮู้โมงนี่เปิ้นบ่จะบอกไขนะฮะเรื่องของการหากินนี่ ได้ไหมครับ มาสักกำเนี่ยเนาะอ่า สาบกินสาบฝนนี่ป่านึงออกเนาะ นี่ครับ วิธีประมงพื้นบ้าน
เขาตั้งซุ้มไหนมัน
ครับเดี๋ยววันนี้อย่าไปพอบนตังซุ่มหน่อย
ต้องไปข้างในนะ
ตอดแหพอมันละ <laughs>
ไปห้องปลูกลายนี่
หอมลายนี่แหละครับล่ะอ่า เข้าไปกันหลายคนแล้วกัน
เอา หลายคนไปนี่มันสามนะลูก
อ่าก่อนหน้านั้นไปกันกี่คนมั้งนี่
เจ็ดคนก็เจ็ดคนแปดคนหัว
เออ มากันหลายๆอีมวนพ่อง เนาะ ถ้ามาหลายนี่ป่ามัน ป่ามันฝ่ายอ่ะ อ่า เนี่ยครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเฮาครับ หนองเล็งซ้ายแหล่งชีวิตครับนี่ถ้า อ่ามีหนองรับรองมามีอดตายนะฮะแต่ต้องมีวิชา หากินกันน้อยนะฮะนี่ ตอดแหใครถนัดตอดแหก็มาครับนี่หนองเฮาน้ำตอนนี้ก็เริ่ม มีน้ำเต็มหนองละ <laughs> กำลังลุ้นอยู่ต้าเนี่ยถ้าต้านี่ต้อง <laughs> นึกว่านี่ร้อยนะ เออ เป็นยังได้แก้ตัวไหม อ่า นี่ฮะ
ตังเฮียกับนี้นะครับ
ครับ
กินกันไป
ครับตังเฮีย ดอกบัวก็เริ่มออกแล้ว นี่เขาก็จะได้มาสัมผัสบรรยากาศ ในหนอง อัปเดตตัวนะฮะ ถ้ามาตัวหมู ก็อุ่นใจน้อยนะฮะ มาคนเดียวนี่มันจะวงเหวง เสียวๆเล็กน้อยนะฮะ สวัสดีครับพ่อ จะได้นี่อันนี้ใส่แน่งกะ อ่า นี่ครับ ไข่ถนัดตอดแหตอดไข่ถนัดแสะซ้อนซ้อนไข่ตั้งจำได้ตั้งเนี่ยไข่ใส่แน่งได้ใส่ครับ ตั้งซุม มาแล้วถึงได้ป่าปิกบ้านแน่นอนครับ แล้วก็วิถีชีวิตแบบนี้นี่ละออนบ้านเฮานี่จะบ่ค่อยฮู้จักกันละ ในเรื่องของการลงมาหากินในหนองด้วยวิธีต่างๆภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าเป็นประมงพื้นบ้านนี่ฮะ รู้สึกว่าละออนจะบ่ค่อยสู้กันละ มันก็เลย ก่อยๆหายไปครับ ผมว่าจริงๆแล้ว เอกลักษณ์ของหนองเล็งซ้ายนะมันต้องอยู่กู้กับประมงพื้นบ้านครับถ้า อนาคตนะฮะมีการจัดกลุ่มประมงพื้นบ้านดีๆแล้วก็มีหน่วยงานสนับสนุนให้ เจ้าบ้านได้เป็น คล้ายๆกับ วิทยากรในเรื่องของการสอนในการ บริการนักท่องเที่ยวในการมาสัมผัสวิถีชีวิต ประมงพื้นบ้านในหนองเล็งซ้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของการ ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านให้กับชาวบ้านได้ นอกเหนือจาก ได้ป่าไปกินแต่ละวันแต่ละวันแล้วนะถ้านักท่องเที่ยวมาเพิ่นอาจจะได้ ขายป่าในราคาที่แพงขึ้นก็เพราะว่าเขาจะบวกในเรื่องของการ service ในเรื่องของการบริการนำเที่ยวตัวเองนะฮะ เนี่ยฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจตัวเองนะฮะก็ จะได้จะได้ก็ รักษา วิถีชีวิตดั้งเดิมของเราไว้ตัวเองแล้วก็เดี๋ยวอนาคตผมเชื่อว่ามีหลายๆโครงการที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ อาชีพประมงพื้นบ้านของเขาก็จะสามารถเอ่อ เขาเรียกว่า เพิ่มมูลค่าได้นะฮะ นี่ อุปกรณ์พร้อมแล้วเนาะปอบมาจากบ้านไหนมาแฝกกะ
ตั้งหนอง
ตั้งหนองนี่แหละโอ้สบายมาก
รู้
โอ้ปุ่นลงกันตึมๆแล้วเนาะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอย่างพองครับ
ซุ่มเนี่ยกะ
มีซุม แล้วก็คล้อง มีก็ก็
เอาอันนี้มาด้วย
เอาอย่าง
ไอ้เดี๋ยวก็ กระสอบ
อ๋อใจกระสอบอะไรอะไร
เจ๊กระสอบถ้าไรป่าเจ๊กระสอบ
อ่า
พูดเลยก็ตั้งกันพูดเลย
นี่ครับ บ้านตั้งหนองเฮานะฮะซุมวันนี้มือซุมได้ออกหากินละ สาบฝนลงมา อุ้ย โอ้ต้องลุยโคลนกันน้อยนะครับ ผมผ่าตรงตีผมไม่ได้เตรียมตัวจริงๆต้องใส่กางเกงวอร์มแล้วก็ มีถุงเท้านะฮะนี่ถุงเท้ายังปอวันนี้ แต่วันนี้ผมกางเกงยีนกับรองเท้า โอโอเค ปอถูๆไทยๆไปได้เอาหมอกเก็บภาพได้สักเล็กน้อยนะฮะ เนี่ยถ้า โอ้ เอาแล้วกระเป๋านี่ของใครเนี่ยเล่าไว้เนี่ยกระเป๋านี่เล่าไว้อย่างนี้เอา เอาเล่าไว้เนี่ยก็ก็ว่าลืม เอาเปิ้นเปิ้น เดี๋ยว น่าจะตั้งใจละไว้กัน กระเป๋าห่อข้าวนี่ล่าไว้ก็ว่าเอาวางไว้ครับ นะ เอาแฮนก่อนเดี๋ยวถ้าเป็น เขามันแน่ใจว่า <laughs> เปิ้นตั้งใจเอาวางหรือว่า ลืมนะเดี๋ยวกันมาว่ากัน จริงๆแล้วการหากินในหนองนี่น่าจะเอาติดตัวใกล้ตัวไว้นะถ้า ถ้าเพื่อมันไปไหนต่อนี่จะได้ไปต่อได้เลยมันต้องวกกลับมา แต่พอเหมือนกันอาจจะเป็นทำเลที่เปิ้นเอาจะมานั่งกินข้าวก็ได้นะ นี่ฮะจะ วางไว้เป็นจุดๆ มาละมาละ ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอจิมเดอร์ ส่อง G.Folk Sport ครับ G.Folk Sport โอ้พามานักอีหมวนเนาะ อืม เลิกอยู่เนาะ ได้น้ำ ตัดนี้นี่ ผมห้องว่าห้องหลงครับห้องหลงนี่จะสวัสดีครับ มาเหมือนยังนี่
เขาหามาเนี่ย
กำลังมาได้พองยัง
มาได้ไง
ยังได้อะไร อ่าเดี๋ยวถึงได้เดี๋ยวถึงได้ น้ำมันลึกเนาะ
ฮะ บนเวงด้วย ฮะ เอาเอาอันนี้มาโล จึงนัก ร้อยมา ฮะ ร้อยมา จะลงส่งเจ็ดสีกันนะสู
<laughs>
สูสูนี่เลย
อย่ากาเพิ่นจะได้ฮู้ได้หันวิถีชาวบ้านเขาอ่ะ
พ่อแข่งกับพ่อ
อืมก็จะได้ป่าแต่ละตัวเนาะ
ได้ได้ปลาแต่ละตัวเลย
เออ
ถ้าน้ำแห้งดีกันน้ำมันหนักอยู่ อันนี้มันคือเตี้ย น้ำมันได้ยังพอแล้วคุณแกมีที่หัวหมุนพอ
บ่เหมือนตัดตอน เหมือนตัดตอน
ควายมันแล้ว
อืม
ถ้ามัน ต้นประกาศประกาศสาวเลย
นี่ครับก็เป็น วิถีชีวิตแห่ม แห่มแบบหนึ่ง นอกเหนือจาก เอ่อตอดแหนะ ด้านนี้มันไม่สามารถตอดแหได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าบัวแล้วก็มีแหน่จอกอย่างเยอะนะฮะแหไม่สามารถลงได้เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่จะหาจะหาต้นนี้ได้ก็เป็นซุ้มครับ ส่วนแซะนี่จะใช้ในการหาป่าค้อนโมงแบบนี้นะฮะ เนี่ยป่าค่อนวงแบบนี้นี่จะเป็นแซะครับมัน น้ำลึกบ่เกินหัวเข่านี่ ป่าเล็กป่าน้อยก็จะอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นหมูซ่อนแซะ ส่วนตั้งจำนี่จะต้องอาศัยน้ำลึกประมาณเอ่อเมตรหนึ่งเมตร เมตรปลาย ก็ตั้งได้อยู่
มาเรื่องพื้นบ้านกัน
แต่นี่คือ ผมจะไปตั้งได้ละตอนนี้เปิ่นไปเรื่อยๆละ ผมต้องอ้อมไปดัก เพราะผมลงห้องมาได้น้ำมันลึกนะครับ เนี่ยครับก็ จริงๆแล้วป่ากัดนะฮะถ้าฝนตกแบบนี้นี่มันก็ก่อวอดเหมือนกันนะแต่ คงจะหาพื้นที่ที่มีป่ากัดยาก นะ นี่มันมีป่าเล็กป่าน้อยเยอะนะครับถ้าเป็นป่ากัดเมียงนี่จะหายากอ่ะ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  นี่ครับเป็นฝูงป่ากัดแต้มใจป่ากัดไทยใจป่ากัดเมียงนะ เป็นป่ากัดจีนครับ เพราะว่าป่ากัดเมียงนี่มันมาอยู่กันเป็นฝูงนะมันชอบอยู่กัน ตัวสองตัวกับครอบครัวของมันนะฮะมันจะมีป่า เนี่ย ถ้ามีแซะมาซ่อนเอาป่าน้อยก็ซ่อนได้เลยครับตอนนี้ครับ ก็ ระบบนิเวศของหนองเล็งทรายมันก็จะ โอ้ล้อเลี้ยงชีวิตทั้งคนทั้งสัตว์ เป็น วงห่วงโซ่อาหารครับ ป่าเล็กป่าน้อยก็จะเป็นอาหารของป่าใหญ่ นะฮะป่าใหญ่ขึ้นมามันน้อยก็เป็นอาหารของนก นะฮะของสัตว์น้ำต่างๆวัชพืชที่มันอยู่ในนี่มันก็จะเป็นมักหม่มเป็นปุ๋ยให้กับต้นไข่ เป็นอาหารให้กับป่าเล็กป่าน้อยตัว แล้วก็เวลาน้ำท่วมมาป่าใหญ่ก็ขึ้นมากินนะ น้ำแห้งมานกก็ขึ้นกินกก็ลงมากิน เวลา ได้เวลาน้ำแห้งพอสมควรแล้วก็เป็นอาหารของคนแล้วครับตอนนี้ มันจะเป็น วงจรแบบนี้ครับ อยู่ได้ทั้งคนทั้งสัตว์
ไปไหนหมดกินหมดนี่เนาะ
ไข่ได้ไข่ได้เอามาโชว์กันพ่อจิมเด้อ
ปลาสลิดตัว
ไหนป่าเนี่ย
ปลาสลิดครับผม
ป่าสลิดอ่านี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกัน หนึ่งสอง โอเคครับนี่ได้ละได้ละ อ่า นี่ได้โชว์ปลาละ
นี่อ่านหดน้ำพัก
<laughs> กังหดน้ำแล้วก็หันขี่รถเคียงไก่มาก็ ซัวขบกซัวบัวก่อนกะ <laughs> ไก่มาเอิ้นพอกันมั้งฮะ อ๋อเป็นว่าโมงดัดนี้เนาะเพิ่นมาตั้งซุ่มกัน ครับ เปิ่นตึงตั้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็
ครับผมผมกับที่เราได้มาเลย
อ๋อเปิ้งเปิ่นว่าซุ่มรู้ซุ่มเมาเนาะ
ครับซุ่มหมอ
ดวงไข่ดวงมัน ไอ้
ปีแรกมันได้ปลานิ้นกันนะ
<laughs> ปีแล้วมีปลานิ้นนักแหละ ครับ นี่อุปกรณ์ก็มี กระมัง ผูกตะไคร้ ผูกไว้เหียแล้วก็เดิน นี่ฮะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางคนก็เอากระสอบนี่ เป็นกระสอบ
สลิดยังอยู่อีก
อ่านี่
จะได้ความเฮา
แต่ปีนี้แมงดามใครหันไข่ซ่อนเนาะ
ครับผม มาหันนะครับเนาะ
อ่ะ แมงดาบอกใครมีครับ อ่าเปิ่นอ้อมกันมาทั้งเพละ
ฟังได้หมูเฮา ขึ้นบนเลยอ่ะ
ขึ้นบนละก้า